สวัสดีครับ สองเราสตอรี่ขอเสนอหลนปูเค็มครับ เมนูคลาสสิกของคนชอบทานผักครับ เราเริ่มด้วยการนำปูเค็มมาล้างให้สะอาด แช่น้ำไว้หนึ่งคืนครับ จากนั้นก็ตัดเล็บออก แกะกระดอง ทำความสะอาดข้างในให้เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วเราก็พักรอไว้ครับ เตรียมหมูบดและหมูเด้งครับ อย่างละครึ่งนำมาผสมกัน คนให้เข้ากันครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนำไปใส่ในกระดองปูครับ ใส่ให้เต็มไปเลยนะครับ ให้แน่นๆพูนๆนะครับ เพื่อความสวยงาม เตรียมกระทะยังไม่ต้องตั้งไฟนะครับ ใส่หัวกะทิลงไป เนื้อหมูส่วนที่เหลือใส่ลงไปให้หมดเลยครับ เกลี่ยให้กระจายกันนะครับ จากนั้นนำไปตั้งไฟครับ คนไปเรื่อยๆ พอเนื้อหมูใกล้สุกก็ใส่หอมแดงซอยลงไปครับ คนไปจนหอมแดงสุกใส พอเริ่มเดือด ก็ใส่ปูลงไปครับ กระดองปูให้คว่ำหน้าลงไปนะครับ ตามด้วยตัวปู ใส่ลงไปให้หมดเลยนะครับ ต้มด้วยไฟกลางไปทางอ่อน ต้มไปเรื่อยๆ พลิกกลับด้านบ้างนะครับ เพื่อปูจะได้สุกทั่ว ปูเริ่มจะเปลี่ยนสี ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย และเกลือครับ เติมน้ำมะขามเปียก ค่อยๆปรุง ค่อยๆชิมให้ได้รสตามที่ชอบนะครับ ค่อยๆคนให้เครื่องปรุงละลายนะครับ ได้รสชาติถูกใจและปูก็สุกแล้ว เติมพริกชี้ฟ้าแดง พริกชี้ฟ้าเหลือง พริกขี้หนูสวน ตะไคร้ครับ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ ใบมะกรูดซอย ใส่หอมแดงซอยอีกเล็กน้อยก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยครับ จัดจานทานกับผักสดตามต้องการ ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ